ชีวิตนะคะจริงๆก็น่าจะเป็นชีวิตที่แตกต่างจากคุณปวีณา อุทุมพานะคะชีวิตครอบครัวดิฉันชิวๆค่ะ ชิวๆนะคะชิวๆนะคะลูกสองค่ะลูกสองนะคะลูกสองผู้ชายหมดเลย ลูกสอง ค่ะ ลูกสอง ค่ะ จะมีอีกไหมตรงนี้ก็ต้องดู พร้อมหรือไม่นะคะตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าชีวิต หยุดไปค่อนข้างที่จะเยอะนะคะในส่วนของกับลูกสองคนนะคะหยุด ทุกเรื่องจริงๆค่ะอาจารย์หยุดทุกเรื่องนะคะทั้งคุณพ่อทั้งอะไรหยุดหมดเลยค่ะ ค่ะจริงๆแล้วก็คือก็เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะอำเภอทุ่งสงนะคะ ค่ะ เป็นหญิงแกร่งนะคะค่อนข้างที่จะใจเด็ดนะคะเคยถูกเจาะสมองด้วยปืนมาแล้วนะคะแต่ว่าก็คือด้วยสามีค่ะต้องต่อสู้นะคะเรื่องจริงค่ะชีวิตครอบครัวตั้งแต่สมัยตอนแรกๆนะคะแต่ว่าไม่กลัวค่ะ <laughs> ไม่กลัวค่ะ คนกระบี่ค่ะ ค่ะเรามีชีวิตที่รุนแรงค่ะเราไม่ได้มีความ <laughs> ไม่ได้มีความอ่อนหวานอย่างของพี่หน่องนะคะ ค่ะตบจูบค่ะ เป็นคู่ที่ตรงข้ามแต่ว่าเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนก็คือหมายถึงว่าเรารักแบบโหดร้ายนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ค่ะค่ะมันก็ต้องจบด้วยเรื่องแบบนี้ทุกทีอะค่ะก็เลยเดี๋ยวนี้ก็ไม่แล้วละค่ะก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตครอบครัวดีขึ้นหลังจากที่มีลูกนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ มาอยู่ที่ลูกหมดนะคะ ก็ จริงๆแล้วอายุเยอะแล้วนะคะก็คือเป็น ครูที่จบจากโรงเรียนสตรีนะคะแต่ว่าความเป็นสุภาพสตรีไม่ค่อยจะมี นะคะเรื่องจริงนะคะแล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นคนที่มาทำอาชีพในวงการทางด้านการศึกษานะคะเคยสอบพยาบาลได้กลัวเลือดนะคะ ต้องสละสิทธิ์ เลือดนะคะสละสิทธิ์ ค่ะมีน้องก็ชอบเลือดนะคะ เลือดสดนะคะกลัวเลือดแล้วก็ต้องสละสิทธิ์ในส่วนตรงนั้นนะคะแล้วก็มาสอบ เรียนเอกวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็มาเป็นครูนะคะวันแรกที่ ทำอาชีพครูนะคะโทรไปบอกเพื่อนไม่มีใครเชื่อเลยแม้แต่คนเดียวนะคะเพราะว่าตอนเรียนโดดเรียนตลอดนะคะเพื่อนก็บอกว่าเธอจะ control ห้องเรียนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเธอก็เป็นคนไม่ใช่ดีนะ คะนี่คือเรื่องจริง ค่ะเรื่องจริงนะคะอาจารย์เพราะว่าตอนไปเรียนโดนทุกอย่างไม่ว่าจะชอบไม่ว่าจะเป็นลบกระดานโดนเหวี่ยงมาแล้วนะคะก็หลบไปบ้างก็เจอนะคะก็มีนะคะอาจารย์ที่เจอก็คืออาจารย์คนที่ว่าเขาไม่เคยดุใครสามารถที่จะดุกลุ่มหนู12คนได้สามารถที่จะปาแปรงลบกระดานไปได้นะคะนี่คือความเกเรนะคะนี่คือเรื่องจริงแต่ว่าก็